Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะเรามาดูเงื่อนไขสำหรับการใช้จ่าย Easy E-Receipt สองห้าหกเจ็ด เพื่อไม่ให้ผู้ซื้อเสียสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีค่ะ สำหรับโครงการ Easy E-Receipt สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี้ยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโครงการในการซื้อสินค้าหรือว่าการบริการจากร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี โดยจะต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบค่ะ ซึ่งในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt ของกรมสรรพากรนะคะ โดยมีมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เรามาดูเงื่อนไขสำหรับการใช้จ่าย Easy E-Receipt สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เพื่อไม่ให้ผู้ซื้อนะคะ เสียสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีค่ะ ต้องซื้อสินค้าหรือว่าการบริการนะคะ จากร้านค้านะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ แล้วก็ซื้อสินค้าหรือว่าการบริการนะคะ จากผู้ประกอบการที่ทำการจดทะเบียน แวต ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ระยะเวลาในการใช้จ่ายนะคะ ก็จะเริ่มนะคะ อยู่ระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับท่านผู้ประกอบการนะคะ ที่ต้องการออก Easy E-Receipt นะคะ ก็จะต้องมี e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ถ้าหากว่าท่านนะคะ ต้องการออก e-Tax Invoice Receipt นะคะ ส่วนนี้นะคะก็สามารถดูรายละเอียดหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท leceipt ดอท คอม ค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท leceipt ดอท คอม